เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ที่ตัวใหญ่ยักษ์ถึงมีแขนที่เล็กจิ๋วแค่นั้นเอง ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาคำตอบกันว่าทำไมไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ถึงแขนสั้นเล็ก และมันมีแขนสั้นเล็กไว้ทำอะไร มีหน้าที่ทำอะไร อยู่กับช่องผมซีจะเล่าให้ฟังครับ นักวิทยาศาสตร์ยังคงถกเถียงกันถึงเหตุผลที่ไดโนเสาร์ทีเร็กซ์มีแขนที่เล็กเมื่อเราเทียบกับขนาดตัวอันมหึมาของมัน แต่มีหลากหลายทฤษฎีที่น่าสนใจ ดังนี้ ทฤษฎีที่หนึ่ง วิวัฒนาการเพื่อการล่าด้วยขากรรไกรและศีรษะ เมื่อทีเร็กซ์และญาติสนิทในกลุ่มเทอโรพอด มีขนาดศีรษะและขากรรไกรที่ใหญ่ขึ้น และแข็งแรงขึ้น พวกมันจึงพึ่งพาขากรรไกรที่เป็นอาวุธหลักในการจับและฆ่าเหยื่อมากขึ้น แขนจึงไม่ได้มีบทบาทสำคัญในการล่าเหยื่ออีกต่อไป ทำให้การวิวัฒนาการไม่ได้ส่งเสริมให้แขนเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้น ทฤษฎีที่สอง การลดความเสี่ยงจากการถูกกัดและระหว่างการอาหาร มีการเสนอว่าทีเร็กซ์อาจจะกินซากสัตว์รวมกับตัวอื่นๆในฝูง การมีแขนที่สั้นอาจจะช่วยลดความเสี่ยงที่แขนจะถูกกัดโดยไม่ได้ตั้งใจจากขากรรไกรอันทรงพลังของตัวอื่นๆในขณะที่กำลังกินอาหาร ทฤษฎีที่สาม การชดเชยกับการที่มีขาที่ยาวขึ้น นักวิทยาศาสตร์บางคนมองว่าแขนที่สั้นอาจจะเป็นผลมาจากการที่ขาหลังของทีเร็กซ์ยาวขึ้น เพื่อเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ การที่มีร่างกายที่ทรัพยากรจำกัด อาจจะทำให้วิวัฒนาการเน้นไปที่การวิวัฒนาการขามากกว่าแขน มาต่อที่ทฤษฎีที่สี่ ไม่มีหน้าที่จำเป็น โดยทฤษฎีนี้เนี่ยนะผมเขาก็จะบอกว่าบางทฤษฎีที่เสนอมาเนี่ยนะผมแขนทีเร็กซ์เนี่ยอาจจะไม่ได้มีหน้าที่ที่ชัดเจนในวัยผู้ใหญ่ อาจจะเป็นเพียงแค่วัยที่ลดขนาดลงตามวิวัฒนาการ แต่ยังไม่หายไปอย่างสมบูรณ์ ซึ่งก็ทฤษฎีเนี่ยก็หมดแล้วผมที่ผมไปหามาเนี่ยก็จะมีประมาณสี่ทฤษฎีนะที่ผมรู้สึกว่าฟังแล้วแบบเออมันค่อนข้างที่จะมีเหตุและผลที่ make sense และความเป็นไปได้ที่น่าสนใจ หน้าที่ของแขนเล็กๆของทีเร็กซ์อ่ะถึงแม้มันจะแขนขนาดเล็ก แต่แขนของทีเร็กซ์ก็มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง และมีกรงเล็บแหลมคม นักวิทยาศาสตร์บางคนเนี่ยครับผมได้ทำการเสนอว่ามันอาจจะถูกใช้เพื่อ
ช่วยในการลุกขึ้นจากพื้น อาจจะใช้ในการขยับตัวขึ้นเมื่อล้ม หรือการใช้จับเหยื่อในระยะใกล้
อาจจะใช้ในการจับหรือยึดในขณะที่ขากรรไกรกำลังทำงาน การก่อเกี่ยวระหว่างผสมพันธุ์ นักวิทยาศาสตร์บางคนเสนอว่าอาจจะใช้ในการช่วยยึดตัวเมียในขณะผสมพันธุ์ การแสดงออกทางสังคมอาจจะใช้ในการแสดงท่าทางเพื่อดึงดูดคู่หรือสื่อสารกับตัวอื่นๆ โดยสรุปเหตุผลที่ทีเร็กซ์มีแขนที่เล็กขนาดนั้นอาจจะเป็นผลมาจากการผสมผสานของหลายๆปัจจัยโดยหลักๆ คือการที่ขากรรไกรและ
ศีรษะพัฒนา
ตามอาวุธหลักในการล่าทำให้แขนไม่จำเป็นต้องมีขนาดใหญ่และอาจจะมีประโยชน์อื่นๆเล็กน้อยที่ทำให้แขนยังคงอยู่ถึงแม้จะมีแขนขนาดเล็กก็ตาม